สวัสดีครับ อยู่กับน้องกล้วยหอมครับผม วันนี้มาเล่นแต่เช้าครับ ยิงหอมกำลังตื่นครับ กำลังตื่นเมื่อกี้ครับ ผู้นอนตื่นสายครับผมวันนี้ ตื่นเสร็จก็มาหาของเล่นครับ นอนดึกครับเมื่อคืนนอนดึก เป็นไงครับติดเดชการนอนดึกครับ เพิ่งตื่นนอนบ่ะ โอ้ยออกมาข้างนอกเด้อ นี่มาพร้อมลมหนาวครับผมมาพร้อมลมหนาวเนาะ หาของกินบ่เอ้า โอ้ยคันครับยังไม่ได้อาบน้ำครับ สงสัยเมื่อคืนมัวแต่คุยผู้บ่าวอยู่ครับ บ่าวอยู่ฝั่งนู้นครับ เราไปเยี่ยมท่านสสครับผม สงสัยเมื่อคืนกล้วยหอมไปช่วยท่านสสหาเสียงครับ ตื่นสายครับวันนี้ โอ้ท่านสสก็หลับอยู่ครับ แบบนี้เที่ยวด้วยกันแบบเมื่อคืน ยืนหลับครับยืนหลับ โอ้ดูท่าหลับครับ ฮะ ไปกันนี้ไปเที่ยวเปล่า ต่างคนต่างตื่นสายครับเดี๋ยว ไหนพากันไปเที่ยวตรงไหน กันนี้ไปเที่ยวตรงไหน นี่สงสัยจะออกรูนี้ครับนี่ออกรูนี้ครับ เข้าไปคืนเข้าไปคืนสสยังหลับครับยังยืนหลับ วันนี้มีแต่คนตื่นสายครับ ดู นะครับจะออกมาจะออกมา จะดันได้หักอีกได้ เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวหัวติดหัวติดหัวติด ดูครับดูครับ ดูครับ นี่วิธีการออก อย่างนี้เอาขาออกก่อนเดี๋ยวหัวไปตามหลังครับ สงสัยจะได้กั้นอีกแล้วครับผมดู โอ้โอ้ เนี่ยดูดึงขยะไปเล่นนะดู โอ้ตื่นมาตาใสแป๋วเลยครับ นี่ดูครับ ไม่ค่อยจะดื้อครับผมไม่ค่อยดื้อไม่ค่อยสนครับ สุภาพเรียบร้อยครับ เฮ้ยนี่ค่ะสุภาพ นี่ โชว์ครับโชว์ อารมณ์ดีครับ โชว์ให้ดูครับ กล้าเข้าไปบ่นี่ฮะ กล้าเข้าไปบ่เนี่ย ไหนไหนดูลิ้นนี่ไหนไหน ไหนไหนเบิ่งแขวนะ เออ โอ้ เอา เอา ยังไม่ได้อาบน้ำครับนะ เดี๋ยวจะจับเด็กน้อยไปอาบน้ำครับ พาเดินเล่นสักหน่อยครับผมวันนี้ ดู อู้สกปรกครับดู ตื่นมาอารมณ์ดีครับตื่นมาอารมณ์ดี ครับ ลิ้นดำครับผมลิ้นดำ ไหนไหนไหนดูลิ้นนี่ โอ้ดู ไหนบนสูง บนสูง นี่ ไม่ต้องออกมาไม่ต้องออกมาเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไป ตื่นมาก็ชวนเล่นเลยครับ อู้ อู้ นี่ครับสาวน้อยลิ้นดำครับดูครับ ชวนเขาไปเล่นครับชวนเขาไปเล่น เข้าไปเดี๋ยวหนูออกมาเอง สุภาพเรียบร้อยครับผม นี่ แบบสุภาพสุภาพหน่อยเลย เร็วเร็ว <laughs> นะครับผม ตอนสอยังไม่ ตื่นหลับแล้วครับผมหลับแล้ว มาแอบคุยกันบ้างครับผมเมื่อคืน แต่กันตื่นสายครับวันนี้ ครับผมขอบคุณมากครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะครับ ขอบคุณครับ